สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้เป็นในด้านของฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ของทวีปยุโรปก็คือด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเจอเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับมือกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งค่ำคืนนี้เป็นนัดที่ 2 ของทั้งสองทีมนะครับ ในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาก็จะวิเคราะห์วิจารณ์2ช่วงด้วยกันครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศโดยเฉพาะด้านของฟุตบอลนั้นคัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เช่นเคยนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ ทุกขั้นตอนการติดตามของผมมวยหูเมธาและหลายท่านที่เป็น FC ของผมสามารถติดตามผมมวยหูเมธาได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์กับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและมีลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วยมีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันนะครับสามารถสมัครกันเข้ามาได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับต้องสมัครเท่านั้นนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นนะครับมีข้อมูลนะครับกับไปด้านของมวยแล้วก็ในด้านของลายเสียงและก็ด้านของฟุตบอลนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างต้องสมัครเท่านั้นไม่มีดึงคนนอกเข้าฟรีเด็ดขาดนะครับต้องสมัครเท่านั้นไม่มีดึงคนนอกเข้าฟรีเด็ดขาดนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของข้อมูลนะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับในด้านของวันนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา 18:00 น.เป็นต้นไปคู่แรกครับเสือมณีครับแก้วสำริดเจอกับทางเจ้าก้าวล้านศิษย์กำนันเหน่งมวยคู่นี้เจอกันพิกัด129ปอนด์นะครับทางเสือมณีลดไป 2.1 ส่วนทางเจ้าก้าวล้านนี่ลดไป 0.1 ราคาเลททาง9ล้านต่อที่ราคา 32ครับเสือมณีก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบดีส่วนทางเจ้าก้าวล้านเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีดีนะครับมวยคู่นี้ครับผมชอบเกมปลายครับของทางเจ้า9ล้านในด้านของมวยคู่ที่1นะครับคู่ที่2กับเสือขาวครับสอนนฤมลเจอกับทางเจ้าเสือสยามแก้วสำริดมวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับ 127 ปอนด์ครับเสือขาวลดไป 0.4 ส่วนทางเจ้าเสือสยามนี่ก็มาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้เรตเปิดทางเจ้าครับเสือขาวเป็นต่อที่ราคา 3-2 นะครับส่วนตัวผมเมธาด้านของมวยคู่นี้ครับผมชอบมวยรองทางเจ้าเสือสยามครับชอบไปทางของลูกหนักลูกแรงของน้องเขานะครับต้นๆมีสิทธิ์ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ชอบทางเสือสยามนะครับและคู่ต่อมาครับสิงห์ดำครับช.5 พยัคฆ์วันนี้นะครับข้ามขั้นนะครับเจอมวยรุ่นพี่ก็คือทางฉลามทองศิษย์ฉลามขาวมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 113 ปอนด์สิงห์ดำลดไป 0.6 ฉลามขาวลดไป 1.1 นะครับสิงห์ดำเข่าในเหนียวแน่นฉลามทองก็ประเภทเข่าในเหนียวแน่นเช่นกันนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธานะครับผมยังรักนะครับผมยังชอบครับในด้านของทางสิงห์ดำนะครับช.5 พยัคฆ์นะครับเด็กกำลังห้าวกำลังโตไม่กลัวพี่สักอย่างวันนี้ได้ลุ้นได้เชียร์ชอบทางสิงห์ดำนะครับและคู่ต่อมาครับซุปเปอร์ซับครับบางแสนไฟท์คลับเจอกับทางมหาโชคจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 141 ปอนด์นะครับทางเจ้าครับซุปเปอร์ซับนี่มาลดไป 0.8 มหาโชคลดไป 0.9 ครับมวยคู่นี้เลยเปิดทางซุปเปอร์ซับต่อที่ 11-8 นะครับซุปเปอร์ซับนี่เข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีมหาโชคอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงหมัดเขาคอศอกดีมวยคู่นี้ผมชอบมวยรองทางมหาโชคนะครับและคู่ต่อมาครับก้องสยามครับสันติอุบลนะครับเจอกับทางนะครับผามออีแดงนะครับโอ๊ตอำนวยยิมมวยคู่นี้ครับผมชอบทางเจ้าผามออีแดงนะครับแล้วคู่ต่อมาคู่6นะครับจิ้งจอกขาวลูกเจ้าพ่อกุมพันธ์เจอกับทางเจ้าเสือเกมครับสอโชคเจริญการช่างนะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบแต่แน่ของทางเจ้านะครับ จิ้งจอกขาวครับลูกเจ้าพ่อกุมกันนะครับแล้วคู่ต่อมาภูผา VS มวยไทยเจอกับทางสิทธิชัยสอประจบโชคครับมวยคู่นี้นะครับเจอกันอยู่พิกัด 128 ปอนด์ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางสิทธิชัยครับฝีมือครบเครื่องกระดูกมวยเบอร์มวยเก่าเก๋าเกมและคู่สุดท้ายท้ายสุด2แผ่นดินนะครับชอ9วิเศษวันนี้เจอกับทางเจ้าครับโดโด้นะครับกอสับไพรินมวยคู่นี้เจอพิกัด 128 ปอนด์นะครับส่วนตัวผมเมธาครับผมชอบทาง2แผ่นดินนะครับอ่ะวันนี้ก็ที่ผมชอบที่ผมรักมากๆเลยวันนี้นะครับตัวที่1นะครับผมชอบครับไปด้านของทางเจ้า9ล้านตัวที่2ชอบทางสิงห์ดำนะครับตัวที่3ครับผมชอบไปด้านของทางเจ้านะครับ ในด้านของทางเจ้านะครับจิ้งจอกนะครับจิ้งจอกขาวนะครับมวยรองนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับผมชอบทาง2แผ่นดินครับคัดให้เน้นๆ4คู่นะครับเดี๋ยวช่วงที่2ฟุตบอลต่างประเทศเจอกันใหม่แต่วันนี้ช่วงแรกจบลงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ